อีกหนึ่งคนค่ะที่พูดถึงเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศของท่านนายกนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีวาทกรรมเพื่อที่จะมาเชือดเฉือนหรือตีปิงปองกันไปมานะ เอาเป็นหลักเป็นการ สาเหตุที่ท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศบ่อย คุณนพดลปัทมะบอกแบบนี้ค่ะ แจกแจงเป็นข้อๆด้วยนะ บอกว่าหนึ่งนะคะ ก็มีกำหนดล่วงหน้าในแต่ละปีอยู่แล้ว บางอีเวนต์น่ะมัน fix อยู่แล้วนะคะ อย่างการประชุม ยู เอ็น ที่นิวยอร์ก ประชุมอาเซียนญี่ปุ่น ประชุมอาเซียนออสเตรเลีย ถ้าไทยไม่ไปตรงนั้นสิถึงจะแปลก อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่สองเดินทางไปเจรจากับรัฐบาลรวมทั้งพบปะนักธุรกิจต่างประเทศ มันไม่ง่ายนะ ที่สักแต่ทำไปให้พ้นๆ เพราะว่าจะไปแต่ละทีเนี่ย โอ้โห แฟ้มเอกสารเนี่ยเตรียมประเด็นเจรจากันหนักเลยนะคะ ในฐานะที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ บอกเลยว่าเข้าใจขั้นตอนและมันยากลำบากจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจและทุ่มเท ประเด็นที่สามค่ะ การดึงดูดการเปิดตลาดและดึงนักลงทุนมาไทยเพื่อสร้างงานสร้างโอกาสตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอยู่บ้างนะ คืองานด้านต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ปลูกหญ้าที่เจ็ดวันแล้วก็เขียวเลย แต่มันเป็นเหมือนการปลูกไม้ยืนต้นที่เป็นการวางรากฐานแล้วก็ใช้เวลาตามสมควรนะคะ บางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอถึงสามปีหรือว่าครบเทอมรัฐบาล อย่างเช่นยกเลิกวีซ่าก็น่าจะทยอยให้เห็นผลสำเร็จในการทำงานนะคะ การด้อยค่าว่าการไปต่างประเทศเหมือนเป็นแมลงวันบินไปบินมาไม่มีผลงานอะไรไม่เป็นรูปธรรมเนี่ยขอบอกเลยว่าควรจะอยู่บนข้อเท็จจริง ดูเหตุดูผลทุกอย่างด้วย
ครับคือในมุมสวบางท่านก็จะเอาสถิติการเดินทางของท่านนายกมากางใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดินทางไปอย่างน้อย
มากลางอ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาการทำงาน
ค่ะ
แต่คุณนพดลรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็พยายามชี้ให้เห็นว่าไปแต่ละงานคือแล้วเป็นการรับตำแหน่งปีแรกด้วยตามธรรมเนียมก็จะต้องไป
ใช่ เดินสายอะเนาะ
แนะนำให้ต่างประเทศเข้าใจเหมือนกับที่ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอมิ้งบอกไปเพื่อสร้างความมั่นใจและหลังจากนั้นการค้าการขายเนี่ยมันก็จะดีขึ้นถ้าได้พบปะกับผู้นำก็เป็นต่างมุมมองกันสวกับคนในรัฐบาล
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ